คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม การพนันมีความเสี่ยงไม่แนะนำให้เล่น และ
โอเค สวัสดีครับพบกับช่องของลุงสองนะ มา เจอกันกับเกมไส้อิ๋วนะ ความมั่งคั่งอะไรสักอย่างเนี่ยนะ กับ Lucky Time รอบนี้นะ แจ้งเข้ามานะ เพิ่งเล่นทั้งนั้นเลยนะ เกมพวกนี้นะ ขอข้ามก่อนแล้วกัน Lucky Time รอบนี้นะ เพิ่มอัตราการจ่ายอัตราชนะดีก็จริงแต่ยังไม่อยากเล่นก็ข้ามได้ให้ดูบรรยากาศในกลุ่มสักนิดนึง พูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน และก็ Lucky Time ก็วันหนึ่งมีหกรอบนะ ไปดูกันแล้วกันใครถนัดช่วงไหนก็ตามเข้าไปดูตามเข้าไปตามได้นะ อยากจะมีกลุ่มแบบนี้ก็ลิงก์คอมเมนต์แรกนะ ตอนนี้เข้ามา ใส่อิ๋วใส่อิ๋วนะ กับเกมสายปั่นนะ ขอขยับกันที่เกมนี้จำได้ว่า bet มันไม่ลงเลขศูนย์ อยู่ประมาณเนี้ยสิบแปด เก้านะ เก้าสิบแปด จะลงตามเลขเก้าแล้วขอขยับกันที่ bet ยี่สิบก่อน อ่ะสามสิบหมุนสามสิบหมุนหกร้อยอ่ะมัน bet สิบแปดบาทอ่ะมันไม่ใช่ยี่สิบอ่ะ ถือว่ามองเป็นยี่สิบแล้วกันนะไป อ่าเปลี่ยนแนวมั่งเปลี่ยนแนวมั่งเล่นแต่แบบซุปเปอร์มาร์เก็ตเล่นพวกรวมแปดตัวเก้าตัวปวดหัวมาเล่นแบบนี้มั่ง แนวเดียวกับคู่รักนี่แหละแหมเกือบติดพระนะ พระถังซัมจั๋งของลุงอุ้ยมาใส่อิ๋วหงอคงกูมาเต็มเลย คำนวณเป็นเส้นตารางอ้ายสอง scatter เกมนี้อาจจะได้ลุ้น scatter บ่อยนะเพราะว่าช่องมันมีไม่กี่ช่องอ่ะ ถ้ามีไม่กี่ช่องแบบนี้ลุ้นกันบ่อยแหละ สองพัน บาท สองพัน บาทขยับกันที่ bet สิบแปดติ้งต่างเป็น bet ยี่สิบนะดูว่ารอดไม่รอด สามสิบหมุนหกร้อยบาทโดยประมาณนะ กลับมาเท่าทุน scatter บอกว่าเข้าง่ายแต่ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าเว้ย ป๊าบไอ้เขายาวมาไม่รู้ชื่ออะไรแล้วตัวนี้ลืมชื่อ พีจีนะมันก็ขยันเปลี่ยนเกมนะ ขยันอัพเกมสองอาทิตย์ครั้งอาทิตย์ละครั้งนะ เกมที่ติดตลาดก็ติดไปนะเกมที่มาใหม่ถ้าไม่โดนก็คือไม่มีคนเล่นเลยนะส่วนเกมนี้น่าจะมีลุงอะคนหนึ่งที่เล่นอยู่ประจำนะ มันชอบนะ สาเหตุที่ลุงชอบเกมนี้น่าจะเพราะเคยแตกเยอะอยู่เลยจำนะจำแล้วก็เล่นอยู่เรื่อยๆนั่นแหละถ้าว่างก็เล่นอ่ะ มาลองดูวันนี้รอดไม่รอดนะ มีคนบ่นด้วยว่าอุ้ยกำไรแค่นี้ก็เอามาลงอะนะ กูอยากจะบอกกูเล่นเอาทุนออกกับกำไรบางส่วนนะกูไม่ได้มาเล่นเอาคอนเทนต์ที่จะแตกเป็นหมื่นเป็นแสนนะ ได้เท่านี้กูก็วิ่งอะนะเออถอนออกมาเล่นดีกว่า แล้วก็ขยับไปกันต่อวันไหนมีเยอะก็ใส่ทุนไปเยอะเล่นไปเยอะ วันไหนมีอยู่นิดๆหน่อยๆก็เล่นพอประมาณ เล่นเอาสนุกไว้ก่อนนี่ ถ้าจะรวยป่านนี้กูเติมไป สองพัน เล่นเบ็ดร้อยยี่สิบหมุนก็จบแล้วมั้ง แต่เอาจริงๆนะ pg อ่ะไม่อยากให้ขยับ bet สูงนะ bet สูงที่ไรนะพังทุกทีเลยค่อยๆไต่ค่อยๆไล่ไปดีกว่าถ้าจะเล่นจริงจังนะ เล่นแบบ ชนะ ชนะบ้างมีแพ้บ้างแต่มันไม่ได้แพ้ยับยับอ่ะนะมีโอกาสที่จะพลิกกลับมาได้เหมือนกัน แต่ก็ไม่ได้การันตีว่ามันจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเอาเป็นแนวทางดีกว่าใช้คำว่าเป็นแนวทางในการปั่นดีกว่า เออบางคนมาถึงเออะขยับ bet สูงมาตั้งแต่ต้นก็ลองเปลี่ยนแนวมั่งมาไล่ไต่ bet ดูมั่ง แต่ตอนนี้ scatter กูหายไปไหนนี่ปกติหมุนระดับนี้มันต้อง มีการเสียวๆมั่งนะเดี๋ยวนี้ยังไม่ได้เสียวเลยนะ แต่ก็ไม่ถึงกับโดนดูดไปเยอะนะถือว่ายังพอมีขยับอยู่มั่ง สามสิบหกนะ bet ตีว่า bet สี่สิบ สามสิบหมุนนี่พันสองเลยนะนั่น ทุนเรามีเหลืออยู่พันหกเอาไว้ bet นี้น่าจะมีอะไรตื่นเต้นให้มั่ง รักนิดไหมยังไม่มาเอาหน่อยดิ มาขยับนิดนึงลูก สามสิบ แม่สอง scatter อ่ะแปลกเว้ย scatter ไม่มีเฉียวเลยว่ะ ปกติระดับนี้มันต้องมีเฉียวเฉียวสักครั้งนะนะเว้ย ดูดิ ไม่มาจริงเว้ย ไปต่อหกสิบสอง สิบหมุนสุดท้ายเหลือตามทุนประมาณ หนึ่งพัน นะตอนนี้ กลมๆไปเลยตามเป็นกลมๆไปเลย หนึ่งพัน บาท แม่ scatter ตัวเดียวยับยับ สองตัวไม่มีแถวหนึ่งกับสอง ยังมาหนึ่งตัว อะ scatter เริ่มเห็นบ่อยขึ้นแต่ยังไม่เข้า ไม่เข้าจริงๆยังไงก็ไม่ยอมเข้าเว้ย มาต่อยี่สิบสี่หนึ่งหมุน หวังว่ามาครั้งเดียวก็ติดเลยนะ scatter ยี่สิบสี่ แปดร้อยสิบบาทหายไปพันสองไปอีกสามสิบหมุนไป bet เดิม bet เดิมเท่าเดิม สามสิบหก ไปมากกว่านี้ไม่ได้มากกว่านี้ชิบหาย ปั๊บลองดูสิจะอยู่ถึงไหมสามสิบหมุน โอ้โหสงบเหลือเกิน เกินไปเกินไปสงบมาก ขยับต่อทีละนิดลูก โอเคมา โอ้โห มาก มีแววนี่ลุงว่าถ้าเข้าลุ้น scatter ครั้งเดียวคือติดเลยรอบนี้น่าจะติดเลย ตรงนี้มาแปลกๆโอ้โหโอ้โหต่อหน้าต่อตาเหี้ยตกไป โอ้โหถ้าติดนี่ยังมีโอกาสพลิกกลับมาได้มั่งนะ โอ้โหทรงนี้น่าเจ็บตัว อีกทีดิ แม่งได้ลุ้นครั้งหนึ่งปั่นไปตั้งหลายรอบแล้วเพิ่งจะมาได้ลุ้นเนี่ยโอ้ยดอกนี้มาสวยสี่ร้อยห้าสิบหก กลับมาหน่อยหนึ่ง แม่มาเก้าสิบหก ขออีกสักครั้งที่ไปลุ้นกันอีกครั้งไป มาต่อสามสิบเอ็ด เงียบไป สามสิบหก ขยันมาซะด้วยตัวเคกู โอ้ยได้ลุ้นครั้งเดียวเองเหรอวะโอเค อ้าวทำยังไงรอดอะค่านี้ ขอขอเล่นลงมาอีกหนึ่ง bet แล้วกันเป็น bet ยี่สิบเจ็ดแล้วกันสามสิบหมุนนะเก้าร้อยบาทนะกับทุนที่เหลืออยู่ประมาณหกร้อยนะไม่รู้จะรอดไม่รอดไปดูกันอีกทีหนึ่งไป ไม่รอดมั้งถ้าไม่รอดก็คือจบละ สองพัน บาทมาไวไปไววันนี้เยี่ยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย ลุ้นแค่ครั้งเดียวแล้วก็เงียบ ยี่สิบเจ็ด โอ้โหเงียบจริงๆ ยืนยันคำเดิมได้เลยว่าหลังจากที่สองวันที่แล้วจ่ายลุงเยอะมากนะ วันนี้แม่งเอากลับแน่เลยดูทรง ยังไงก็ไม่เข้ายังไงก็ไม่จ่ายนะตอนนี้ <laughs> อ่ะลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งไปกองอยู่ข้างบนหมด scatter มาหนึ่งตัวสว่างทองมาโอ้โหไม่เข้าเว้ย หาต่อหาต่อ ตูมก่อน อ่างเข้าไปเต็มไหมไม่เต็มนะสี่สิบเก้าบาท โอ้โหสิบสามหมุนกับ bet ยี่สิบเจ็ด อย่าสอง scatter หน้าหลัง โอ้ยไก่มาห้าสิบสี่ โอ้ยร้อยสิบหกบาทเอ้ยเพิ่มยี่สิบเจ็ดบาทเยี่ยน้อยมาก ไหลไปสิบสี่บาทร้อยสี่บาท จะครบไหมเนี่ยครบคำนวณไหมก่อนห้าสิบ แม่ไม่ครบดูมันดิสุดท้ายแล้วเอ้ยยังโผล่มาอีกทีนึงอ่ะ ครบจนได้เว้ยเอ้ย โอ้โหสองพันบาทแม่งปั่นมีโอกาสลุ้นเข้าฟรีแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้น สงบแบบนิ่งเลยอ่ะ อะไรของมันวะเนี่ยแบบยากมาก ฮะขยับอีกนิดนึงได้อีกเฮือกหนึ่งใช้คำว่าอีกเฮือกหนึ่งได้เลยแบบนี้ โอ้โหยังไงก็ไม่จ่ายเว้ย นี่กะว่าลุ้นให้มันเข้าสักรอบนะไหนๆก็จะจบอยู่แล้วนี่เหลือสิบเจ็ดสุดท้ายสุดท้ายแล้ว โอ้โหไม่เข้ายอมเลยเหี้ยสองพันบาทเหมือนเอาตังมาทิ้งเลยเว้ยไปละเซ็งว่ะ